พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก 15 ตุลาคมระลึกถึงนักบุญเทเรซาแห่งอาวิลา พรหมจารีและนักปราชญ์ เปาโลสอนต่อไปให้ตระหนักว่า เมื่อมีการตำหนิผู้อื่น ผู้นั้นก็กำลังตำหนิตนเอง เพราะเขาได้ประพฤติตนในลักษณะเดียวกัน คำเตือนนี้มีความสำคัญเป็นพิเศษสำหรับชาวยิว ซึ่งมักดูถูกเหยียดหยามคนต่างชาติและมีการดำเนินชีวิตที่ผิด คริสตชนจึงต้องจำไว้ด้วยว่า ความรู้ที่มากขึ้นนำมาซึ่งความรับผิดชอบและการต้องรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วย ที่เปาโลได้บอกว่า พระเจ้าทรงพิพากษาตามความจริง ถ้าใครพิพากษาคนอื่น แต่ตนเองก็ทำผิด เขาก็จะได้รับโทษจากพระเจ้าเช่นกัน เรื่องที่สำคัญจึงเป็นการเป็นทุกข์ถึงบาปและกลับใจ ทุกคนต้องตระหนักรู้ถึงบาป เพื่อจะนำไปสู่การขออภัยโทษสำหรับบาปของตนเอง เราต้องไม่คิดเหมือนชาวยิวในเวลานั้นว่า ความอดทนของพระเจ้าคือการไม่มีเจตนาที่จะตัดสิน แต่เรากลับต้องรู้ว่า พระเจ้าทรงมีเวลาของพระองค์ที่จะตอบแทนทุกคนตามการกระทำของตน ผู้ยืนหยัดในการทำความดีจะได้รับสิริรุ่งโรจน์ เกียรติยศและชีวิตนิรันดร ส่วนผู้ที่เห็นแก่ตัวไม่ปฏิบัติตามความจริง แต่เลือกที่จะทำความชั่ว เขาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก เพราะพระเจ้าไม่ทรงลำเอียงแต่ประการใด พระองค์ทรงประทานความรักแบบเดียวกันนี้แก่ทุกคน คริสตชนจึงต้องดำเนินชีวิตที่ดี เราต้องประพฤติตัวอย่างเหมาะสม พร้อมที่จะพบพระเจ้าเสมอ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีเวลาไตร่ตรอง เพื่อการสำนึกกลับใจมาดำเนินชีวิตในพระเจ้า ผู้ทรงรักและเมตตาต่อเราเสมอ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อปรารภถึงแล้วนั้น เป็นชีวาหันรับบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้า